สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมคืออยู่หมองเก่าหมองเดิมนี่แหละ มามาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาครับเมนู ตำกุ้งสด ปลาดุกทอดพี่น้อง นี่ ปลาดุกทอดแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย มามาผักกับก็สิมีนี่ลำคา ผักกาดขาว กับผักอันนี้พี่น้องมามาขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวนี่พี่น้องเอ้ย นี่กินคนเดียวคือเก่าแหละ มามา กับบรรยากาศครึมๆคือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน โอ้ย นี่ กุ้งสดกุ้งสดพี่น้องเอ้ยกุ้งสดกุ้งสด คำแรกแหกมัน อืม นี่แหละกับข้าวกับน้ำพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวัน หัวละผ้า อืม อืม สีสันเป็นตาจวดแท้วะ ลำคา โอ้กุ้งนี่ก็หลายตัวเลยพี่น้อย อืม หวานชั่วจวยปลาดุกปลาดุกทอด ปลาดุกทึกเบ็ด ไปใส่เบ็ดได้ปลาดุกสองโต อืม บรรยากาศคือฝนสิตกหน่อย ครึ้มแต่ว่าร้อนสุดยอดเลย อืม หวานหวาน โอ้มัน บวกมะนาว โอ้แซ่บพี่น้อง <coughs> ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอด อิ่มน้ำสำราญอืมเขาเกือบเบิด เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน เอาถ้าผู้ใดมาก็ช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์กดติดตามเด้อสิ่งที่สำคัญ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี